K สอง Explorer นะครับท่านผู้ชม เนี่ยคนเดียวโอเคเลย สองคนก็ได้เนี่ย เนี่ยเวลาเรานอนนอนตรงนี้แล้วก็เอาของวางตรงนี้ครับ เอาของวางเต็นท์ ตอนนี้บ่าวแจ็คอ่า ได้รับของแล้วเนาะบ่าวแจ็คสั่งของจากออนไลน์ครับท่านผู้ชม อ่าพัสดุนะครับกล่องนี้ก็กล่องกระกระทัดรัดอะครับ อันนี้คือเป็นกล่องเต็นท์นะครับ กล่องเต็นท์สำหรับอ่า หนึ่งคนสองคนไม่เกินสองคนนะครับบ่าวแจ็คก็เพิ่งจะได้มาเนาะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะรีวิวให้ท่านผู้ชมดูเนาะ รีวิวให้ท่านผู้ชมดูเนาะ ว่าวันเนี้ยบ่าวแจ็คได้อ่าพัสดุ คือพัสดุของบ่าวแจ็คที่บ่าวแจ็คสั่งออเดอร์จากออนไลน์นะครับ ค่อยๆแกะมันเป็นเต็นท์นะเนาะครับท่านผู้ชม แจ็คสั่งสีฟ้าครับ อ่ายี่ห้อ K สอง Explorer ครับ นะครับที่แจ็คสั่งมานะบ่ใช่อย่างครับท่านผู้ชมเพราะบ่าวแจ็คขับมอเตอร์ไซค์เนาะบ่าวแจ็คก็เลยอยากจะใช้ใช้แบบความกว้างมันแคบๆอ่ะ ขนาดเนี้ยเอาวางที่วางเบาะหลังได้เนาะอันเก่าของบ่าวแจ็คเนี่ยนะเป็นอาเต็นท์อัตโนมัติเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเป็นเต็นท์อัตโนมัติแต่มันยาวขนาดเนี้ยมันแลดูมันเกะกะเนาะ บ่าวแจ็คก็เลยเอาไซส์ขนาดนี้มา ไซส์ขนาดนี้มาสำหรับอ่านอนหนึ่งคนไม่เกินสองคนนะครับท่านผู้ชมแต่บ่าวแจ็คเอาไปขนาดนี้โอเคเลยนะครับ มันเป็นสีฟ้า สีฟ้าเดี๋ยวกล่อง กดก่อน สองพันห้าร้อย บาท เปิ้ลบอกว่าอ่าตัวเต็นท์อ่ะมันกันอ่าฝนนะกันฝนนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับท่านผู้ชม ลักษณะเต็นท์โอเคมันมีหูหิ้วอย่างนี้ด้วยมีที่ โอเคอย่างนี้ นะครับใบใหญ่อะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะ เอาไปกาง ที่ไหนคอยติดตามนะครับแต่เดี๋ยวบัดแน่นะบ่าวแจ็คอาจจะ กางท่านผู้ชมดูตรงนี้ก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวดูข้างในเลยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ รู้สึกว่าไอ้ถุงใส่นี่มันจะพอดีเลยนะ มันน่าจะทำเผื่ออีกหน่อยเนาะ เผื่อเวลาเราเก็บอะเวลาเราเก็บเต็นท์นะเราจะได้อ่าเก็บได้เร็ว อันนี้มันแคบๆ โอเคสำหรับเนื้อผ้ามันเนื้อผ้ามันดีอะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูเล็กมันก่อนเนาะ ดูโครงเหล็กข้างในว่ามันเป็นยังไง อ๋อ แถมมามีสมอบก มีสมอบกกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีสมอบก สิบสาม อันนะครับ แล้วก็มีเชือกสีสันสีเขียว แล้วก็มีถุงใส่นะครับ อันนี้เชือกอะไรมันไม่รู้นะครับ ให้มาสองเส้นนะครับ นะครับ โอเค อันนี้ถุงนี้ และอันนี้คือเสาที่ค้ำเต็นท์นะครับ ข้างในเต็นท์นะครับ มันเป็นลักษณะแปรมแปรมแปรม โอเค ลักษณะ มันจะมีให้อยู่สอง สองอัน มันจะมีให้ลักษณะเงี้ยสองอันนะครับท่านผู้ชม ห้องเสานี่แหละเนาะ คานมันแหละแหละ คานที่ว่าค้ำไอ้ตัวในเต็นท์อะ ตัวปลั๊กไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้มันจะขึ้นมาสองชิ้นนะครับ อันนี้ตัวคุมเต็นท์นะครับ ตัวคุมไอ้ข้างในสีขาว อันนี้ตัวเต็นท์ข้างข้างในเนี่ยครับ มันก็มีสี่มุม สี่มุม
ต้องลักษณะนี้ ใส่รูตรงนี้ ใส่รูตรงนี้
ใส่ตรงนี้คนเดียวก็กางได้นะครับท่านผู้ชม แค่นี้ แล้วเราก็มายกอย่างนี้ อย่างนี้ นะครับ แล้วเราก็มาดึงตรงนี้ เชือกผูกนะครับ อยากกางอยากกาง ของมาใหม่ก็เฮอเนาะ ของมาใหม่ก็อยากจะลองทำดูอ่ะ
เนี่ยครับ
ไม่รู้ว่าเขามันจะกันน้ำได้เปล่าอ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
อืมดีเข้าใจ
นะครับท่านผู้ชมมาดูมาดู มาดูกระเป๋าแจ็คนี่ <laughs> ถ้าสมมติว่าถ้าเราไปกางที่ดินตรงดินนะครับท่านผู้ชมมันก็จะเห็นมันก็จะตึงอะครับ อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นอุ้ยอันนี้ก็มีสองชั้นนะครับ อันนี้เป็นสองชั้นมีซิปด้วย ถ้าเราไม่ต้องการใช้ตัวบังเนาะ เราอยู่ข้างในเต็นท์เราก็ใช้ไอ้ตัว มุ้ง อย่างเดียวได้ แต่ถ้า เวลาฝนตกมาแรงๆเราก็นี่ปิดได้ หรือไม่เราไม่ต้องการคนข้างนอกเขามองเห็นนะเนาะ เราก็ลูดอย่างนี้ปิดได้ มันดีอ่ะว่ากัน นี่ค่อยว่ากันแล้วตรงนี้อีก โอเค เนี่ย อันนี้ก็เก็บ อันนี้ก็เป็นมุ้ง อันนี้ก็เป็นมุ้ง นะครับท่านผู้ชม ดูข้างในดูข้างใน เนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นมุ้ง โอเคเลยเขาเย็บมาดี นั่นนี่ผ้านี้ถ้าเราไม่ เรานอนเนาะเรานอนที่ เฉพาะที่มันก็โอเค เนี่ยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนอนให้ดูนะครับ เนี่ยคนเดียวโอเคเลยสองคนก็ได้เนี่ย เนี่ยเวลาเรานอนนอนตรงนี้แล้วก็เอาของวางตรงนี้ครับ เอาของวางเต็นท์ อันนี้ก็พับเก็บถ้าเราก็ รูดขึ้นไปก็ได้เนี่ย เนี่ย ชอบอ่าตรงไอ้เนี่ยมันมีที่ระบายอยู่สี่ด้านเลยครับ เนี่ยเราพับอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวจะเอาผ้ามาคลุมอีกอันนะครับ เดี๋ยวจะเอาผ้ามาคลุมอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็คือผ้าคลุม เราทำคนเดียวเราก็ค่อยๆทำไปเนาะ อย่างนี้นี่ ตอนนี้มันก็จะมีเข็มขัดนะครับท่านผู้ชมเข็มขัดเพื่อที่จะยึดตัวนี้ไว้นะครับ นะครับเนี่ย แล้วตัวนี้ก็ยึดตัวนี้ไว้ถ้าสมอนะยึดยึดตรงนี้ไว้ นะครับแต่ตรงนี้ <laughs> มันยึดไม่ได้เพราะมันเป็นปูนเป็นเป็นกระเบื้อง ตรงข้างๆนี้มันจะมีตะเข็บอะตะเข็บตุ๊กแกท่านผู้ชมนะ
โอ้ใหญ่นะเนี่ย
ตะเข็บตุ๊กแก ตรงนี้เขาก็เป็นแบบหลังคาเป็นหลังคาได้อะครับ นี่ครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็ใช้แอร์ เสานะเสาทิ่มตรงเนี้ย โอเคอ่ะ เนี่ย รุ่นก่อนเจ๊ก่อนรีวิวแอร์เต็นท์อีกแบบนึงเนาะไอ้ตัวนี้มันจะต้องกางลักษณะอย่างนี้และไอ้ตรงนั้นก็จะกางเป็นหลังคาเนี่ยครับคุณผู้ชม นะครับ กัน กันเนี่ยเอาละไอ้ตรงเหล็กไอ้นั้นอ๋อนี่ไง ตรงนี้ก็เปิดลมได้ นะครับ ตรงนี้เปิดลมอันนี้ก็ค้ำอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ให้ลมมันเข้าออกตรงนี้ได้อะครับ ใช่ไหมใช่ เอ๊ะรูนิดเดียวเองอะ รูนิดเดียวมันทำเพื่ออะไรอะ <laughs> เดี๋ยวรูดซิปก่อนเดี๋ยวเช็ครูดซิปก่อน ตัวนี้มันก็ลักษณะดึงตึงอย่างเงี้ย เนี่ยครับ แต่เบาแจ็คก็อยากรีวิวเนาะตัวนี้ก็ค้ำ เนี่ยครับ ค้ำให้ลมเข้า ขนาดนี้โอเคเลยครับชอบ เดี๋ยวตรงนี้จะเปิดไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้คือ อ๋อ นี่ไงมันมีตัวรัด ตัวเก็บมีสายเก็บด้วย มีสาย
ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเหนือเช็คเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือเช็คพาตลอดมาด้วยตลอดนะครับขอบคุณนักๆนะครับรวยๆเฮงๆปังๆกันนะครับ